อุ้ยเป็นไงคะธรรมชาติสดชื่นมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพอชอค่ะและที่แม่นัดยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านบ่อโบกปูนจังหวัดจันทบุรีนั่นเองและที่เนี่ยมีอะไรดีอะไรเด็ดบ้างเดี๋ยวว่าเรานัดผู้ผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ผู้ใหญ่กันเลยนะคะไปกันค่ะก่อนจะไปเราก็ใส่แมสกันก่อนนะคะตามแม่นัดมาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ผู้ใหญ่คะที่แม่นัดยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อ่างเก็บน้ำคลองประแกดครับ
อ๋อที่นี่มีประมาณกี่ไร่อะคะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไร่ ครับ
อ๋อแล้วนอกจากที่ตรงนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสันเขื่อนเหรอคะ
สันเขื่อนสันเขื่อนครับ
อ๋อ แล้วนอกจากสันเขื่อนแล้วมีอะไรอีกบ้างคะตรงสถานที่ท่องเที่ยวในนี้
คือมีล่องแพ
อ๋อล่องแพ
ชมล่องแพไปเนินสี่จีท่องเที่ยว
อ๋อค่ะ
ชมธรรมธรรมชาติฮะ
อืมแล้วนอกจากล่องแพแล้วที่นี่มีที่เที่ยวที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็มีบ้านไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
บ้านลุงเผือกอยู่ทางนี้ฮะ
โอ้เดี๋ยวแม่นัทก็ได้ซื้อไม้ดอกไม้ประดับกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปช็อปกันนะคะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกคะ
ครับ ครับ มีก็ท่องเที่ยวสันอ่าง
อ๋อสันอ่างอ๋อ
คลองประแกดนี่ครับ ชมวิวตามธรรมชาติฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือมีปลาเหรอคะ
มีปลาครับ
อ๋อส่วนใหญ่ปลาที่นี่เป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลา ปลานิลปลายี่สก
อืม
แล้วก็ปลาช่อนปลาทุกปลาครับปลาเยอะครับ
อ๋อแสดงว่าในเนี้ยมีปลาเยอะใช่ไหมคะพี่ผู้ใหญ่แล้วนอกจากเนี้ยชาวบ้านเขาจับปลาไปทำอะไรมั่งปะคะ
ครับครับ ก็เอาไปทำปลาส้ม
โอ้วันแล้ววันนี้วันนัทจะได้ชิมไหมคะปลาส้ม
ได้ชิมครับ
โอ้ได้ชิมปลาส้มด้วยส่วนวันนี้เดี๋ยวแม่นัทพาให้พี่ผู้ใหญ่พาเดินสันเขื่อนชมวิวกันก่อนนะคะไปกันค่ะ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมเนิน สี่จี ใช่ไหม
ใช่ครับนะเป็นที่ปลูกไว้เป็นรูปหัวใจเลยฮะ
อ๋อ แต่โอ้เป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นรูปหัวใจต้องมีโดรนขึ้นไปแล้วค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราภาพมุมสูงมาเลยค่ะ
ครับ
สมมตินักท่องเที่ยวนี่อยากไปต้องไปยังไงอะคะ
ล่องแพ
อ๋อล่องแพ
ครับ ครับผมเราเรามีแพบริการนักท่องเที่ยว
อ๋อ แต่ที่น่าสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยใช่ไหมเรามาเที่ยวอันนี้มันยาวกี่กิโลคะพี่ผู้ใหญ่
คือ ไฮโล
ห้าโล
ครับ
เดินไปกลับเราก็วิ่งมาราธอนพอดีพี่ผู้ใหญ่ไปไหมไปกลับ
ได้ครับ
ได้ครับแต่หนูไม่ไป
<laughs>
สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเหมือนแม่นัทนะคะนี่ก็คือ search ได้เลยนะคะอ่างเก็บน้ำคลองประแกกเดี๋ยววันเนี้ยพี่ผู้ใหญ่อะจะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะไปกันค่ะพี่
ครับ
โอ้พี่ผู้ใหญ่ก็พาชมโฮมสเตย์นะคะ เป็นแบบ เรือนไม้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะพี่ผู้ใหญ่
ใช่ครับ
และทางนู้นเป็นอะไรนะคะ พี่ผู้ใหญ่
สมมติเป็นกลุ่มสินค้า OTOP ครับ
อืม ซึ่งมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเมนูให้แม่นัทชิมด้วยใช่ไหมคะโอ้ยวันนี้ก็ลาบร้อยของแม่นัทและโอ้ยเดี๋ยวแม่นัทขอตัวไป
ครับผม
ชมวิธีการสาธิตก่อนนะคะ พี่ผู้ใหญ่
ครับ
วันนี้ก็ลาพี่ผู้ใหญ่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญเชิญเลยครับ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อยอดขวัญปิตุเตชะนะคะ เป็นตัวแทนของบ้านบ่อบกปูนนะคะหมู่บ้านเรานะคะก็จะมีการสาธิตทำตะกร้าสานจากเส้นพลาสติกนะคะ ถ้าท่านเข้ามานะคะ ก็จะมีฝึกทำหัดทำนะคะ ก็ขนาดนี้แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากผ้าทำมือค่ะ ก็จะมียางรัดผม มีพวงกุญแจ แล้วก็กระเป๋าผ้า ปลอกหมอนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามานะคะ เราก็จะมีให้ทำกิจกรรมก็คือ ทำหัดทำยางรัดผมนะคะ ด้วยมือก็คือเย็บเย็บมือนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ในหมู่บ้านเราอ่ะก็มีอยู่สิบอย่าง ก็มีหลายอย่างก็มีอย่างเช่นกล้วยกล้วยอร่อยเหาะซึ่งทำมาจากกล้วยหอม มัน มันจะมีความบางกรอบนุ่มเอกลักษณ์ของกล้วยหอมนะคะ ถ้าเป็นกล้วยอย่างอื่นทำก็จะไม่ไม่อร่อยเหมือนกล้วยหอม แล้วก็จะมีปลาส้ม เนื่องจากว่า ของเรานะคะเป็นอ่างเก็บน้ำมันก็จะมีปลาที่ได้จากอ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านหามา ก็คือเอามาแปรรูปเป็นปลาส้ม แล้วก็ปลาร้าสับ ค่ะ แล้วก็จะมี <coughs> ทำขนมไทยนะคะ ก็จะมีพวกปลากิมเผือกคองแคง แล้วก็ขนมต้ม จะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้ามาเนี่ยก็คือจะมาหัดปั้นขนมต้มค่ะ
โอ้ยเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลาร้าสับค่ะ ก็ของหมู่บ้านเป็นสินค้า
อืม
OTOP ของหมู่บ้านเราค่ะ ก็จะมีแบบผัดสุกกับแบบไม่สุกค่ะ
อืม ปลาร้านี่ใช้ปลาอะไรทำนะคะ ที่นี่เขื่อนอันนั้นอ่างเก็บน้ำ
ใช่ค่ะ ก็คือมาจากอ่างเก็บน้ำของที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
อ๋ อ ที่เราที่แม่นัดไปเที่ยวมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ย อันนี้คือปลานิลแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็คือความพิเศษของเราที่ปลาร้าสับของเราที่ไม่เหมือน ที่อื่นนะคะ ก็คือเราจะใส่เนื้อเนื้อปลานิลลงไปด้วย
อืม
ค่ะ
อ๋อเนื้อปลานิลต้ม
มันก็จะมีความเข้มข้น แล้วมันก็จะอร่อยกว่าของที่อื่นค่ะ
อ๋อ อืมก็คือเนื้อปลานิลต้มสุกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลงอ๋อเอาไปเวลาผสมกันนี้ก็คือใส่เพิ่ม
ต้องตำตำแล้วก็คือเอาเนื้อปลาใส่ไปด้วย แล้วก็เนื้อปลาร้าใส่ไปด้วย
อืมโอ้โหก็คือแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้แม่นัทจะได้ชิมไหมคะเมนูนี้
ค่ะ ได้ชิมแน่นอน
แล้วมีสาธิตไหมคะเมนูนี้
<laughs> นี่ผักผักเยอะผักเยอะ
เมนูนี้มีสาธิตปะคะ
มีค่ะมีสาธิต
อืมแล้วอันนี้คือวัตถุดิบในการทำปลาร้าสับปะคะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบที่มีในในเนี้ยค่ะ ก็คือจะเอาไปไปไปปอกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปคั่วให้หอมใช่
อ๋อให้หอม
ก็จะมีอยู่ในถาดนี้นะคะ ก็จะมีกระชายหอมแขกนะคะ แล้วก็หอมแดง
อืม
แล้วก็เอ่อหัวข่ากระเทียม
อืม
ตะไคร้แล้วก็พริกแห้ง
อ๋อ
พริกแห้งเนี่ยเราจะคั่วต่างหากนอกนอกนั้นเนี่ยเราก็จะคั่วคั่วรวมกันเลย
อ๋อค่ะ
คั่วให้หอมอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะพอได้ที่แล้วเราก็จะนำไปตำในครก
อือฮึ
ให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลากับเนื้อปลาร้าสับ เอ้ยเนื้อปลาร้าอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อก็คือใส่แล้วปลาก่อนนะปลาร้า
ค่ะ แต่ถ้าแล้วถ้าเกิดว่าชอบแบบสุก เราก็จะนำไอ้ที่ตำเสร็จแล้วเนี่ยไปผัด
อืม อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบสุกเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความหอม
อ๋อ
มันก็จะมีความหอมขึ้นมา
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบ
แบบผัด
อ๋อก็คือ
ผัดสุกอะค่ะ
อันนี้คือแบบไม่ผัด
ถ้าคนไม่ชอบกินดิบ ถ้าชอบแบบสุกก็คืออย่างนี้
อ๋อแต่แม่นัท
อันนี้อันนี้แบบดิบ
แต่แม่นัทสังเกตว่าถ้าเกิดแบบผัดเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเออสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำมันก็คือสามารถทานได้เลยนะแบบนี้ทางทางกลุ่มก็จะมีจำหน่ายทั้งสองแบบเลยนะคะแบบนี้
มันจะมีน้ำมัน <laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
นี่ชอบแบบไหนสามารถปกติขายที่ไหนคะทางกลุ่ม
ก็จะมีขายตามร้านค้าเนี่ยค่ะแถวบ้าน
อ๋อแล้วถ้าเกิดสั่งในเพจดีคะ
แล้วก็ถ้ามีงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไปออกงาน แล้วก็จะมีเพจค่ะเพจบ้านบ่อบุกปูนค่ะ
อืม
ถ้าสนใจก็เข้าไปดูในในเพจแล้วก็สั่งได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ข้าวเหนียวพร้อมค่ะพร้อมพร้อมรับประทาน
บอกก่อน ไปค่ะอ๋อยังยังยังไม่หมดเห็นเห็นของกินไม่ได้อันนี้เป็นอะไรคะนี่
<laughs> และสินค้า OTOP ของเราอีกอย่างก็คือ อันนี้คือปลาส้มค่ะ
โหปลาส้ม
ปลาส้มก็คือจะเป็น
อันนี้โกหกแน่เลยอ่ะหนูเห็น
ปลาตะเพียนปลายี่สกก็คือเอามาจากอ่างเก็บน้ำ
ปลาส้มต้องมีผลส้มไม่ใช่เหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อปลาส้ม
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปลาส้มก็คือปลาที่มีรสเปรี้ยวใช่ไหมอ๋อแบบนั้นแบบนั้นอ๋อแบบนี้ก็หอมดีนะคะแสดงว่าอันนี้หมักหมักด้วยเครื่องเทศป่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะมีกระเทียมแล้วก็ข้าวอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีกรรมวิธีวิธีของเขาอะหมักประมาณสี่ห้าวันมันก็จะมีรสเปรี้ยวค่ะถ้าเราอยากเปรี้ยวมากก็คือเราก็เอาไว้ไว้นอกตู้เย็น
อืม นอกตู้เย็น
แต่ถ้าเกิดว่าเปรี้ยวพอดีแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นเพื่อหยุดความเปรี้ยวอะค่ะ
อ๋อ เวลาทานปลาส้มนี่เขามีวิธีการทานยังไงบ้างคะเนี่ย
นี่ค่ะ เราจะเอาไปทอด <laughs> ก็คือ
อันนี้ชุบไข่วะคะ
ชุบแป้งค่ะเป็นแป้งทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช่ชุบบางๆ
อ๋อชุบแป้งก็ได้ชุบไข่ก็ได้นะคะ
แล้วก็ไปทอดไฟไม่แรงมาก
สำหรับคน สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงชุบแป้งทอดเพราะอะไรคะเดี๋ยวมันติดกระทะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องชุบแป้งเพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นที่ที่ไม่ติดกระทะนะคะเราไป ทอดในหม้อค่ะมันจะได้ติดหม้อแทน วิธีแก้ วิธีแก้
<laughs>
ไม่ให้ติดกระทะ เฮ้ยสำหรับคนไม่อยากอ้วนนี่ใช้หม้อลมร้อนทอดได้นะ
อ่าได้ใช่ใช่
แม่น้อยทอดประจำอย่างเงี้ยอะไรแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ พอทอดมาแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นทรงเครื่องถ้ามันอ่ะมันจะเป็นอาหารประจำของหมู่บ้านเราอะคือปลาส้มทรงเครื่องก็คือพอเราเอามาทอดแล้วเราก็จะมีอ่าตะไคร้ทอดพริกทอด
อืม อืม โอ้โห
หอมทอดแล้วก็ใบมะกรูดอะค่ะ
โหหอมมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะหน้าตาแบบนี้
แม่นัทจะได้ชิมใช่ไหมคะอันนี้
ได้ชิมแน่นอน
งั้นขอขอไปชิมเลยแล้วกัน นี่ แล้ววันนี้แม่นัทจะได้ชิมเมนูไหนมาคะ อันนี้มีปลาส้มหนึ่งอย่างละ แล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปลาร้าสับกินกับผักนี่เลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ ไฮไลท์ของหมู่บ้านเรานะคะก็คือมันก็คือกุ้งฝอยซึ่งเราก็ได้มาจากอ่างแล้วเราเอามาทำเป็นเขาเรียกว่ากุ้งห่อจีกะลาซึ่งไม่มีที่ไหนค่ะมีที่นี่ที่เดียว
โอ้กุ้ง อ๋อ อ๋อ ต้องชิมแล้วเมนูนี้ท่าทางเด็ดมากเลยนะ
ค่ะ อันนี้เพื่อสุขภาพเลยเพราะมันจะเป็นสมุนไพร
อืม โอ้ยก็คือสมุนไพรตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาไปพอเราเอามาคลุกแล้วเราก็เอาไปย่างอะค่ะ
อืม
ไม่มีน้ำมัน
แล้วก็ขอบคุณพี่ยอดขวัญมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำเมนูเด็ดของชุมชนให้แม่นัทแล้วก็เตรียมอาหารให้แม่นัทด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวแม่นัทขอตัวไปชิมก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นัทอ่ะจะไปเดินย่อยเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้มีแบบว่าบึงค่ะ เดี๋ยวแม่นัทไปเดินย่อยก่อนนะคะ ไปกันค่ะ โอ้ยหลังจากที่เราเดินย่อยมานะคะ เพราะว่าอาหารอร่อยมากเลยนะคะ แล้วแม่นัทก็อิ่มมากเลยนะคะสำหรับการมาเที่ยวที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านบ่อโบกปูนจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้แม่นัทก็ได้ชิมเมนูอร่อย อย่างเช่นน้ำพริกปลาร้าสับนะคะปลาส้มนะคะ แล้วก็ที่ไม่มีที่ไหนนั่นก็คือ กุ้งฝอยจีกะลานั่นเองค่ะ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเหมือนแม่นัทนะคะ ก็จะได้เที่ยวล่องแพเที่ยวเขา สี่จี นะคะ ได้ช็อปต้นไม้สวยๆกลับบ้านนะคะ และได้ชิมอาหารอร่อยๆนะคะ ก็สามารถมาได้ตามนี้เลยนะคะ และแม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกในครั้งนี้ค่ะและอย่าลืมติดตามชมแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพอชอนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอิ่มมากเลยวันนี้ วันนี้แม่นัทจะพามาเที่ยว OTOP Nawatwithi แบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถเที่ยวภาคเหนือใต้กลางออกตกและภาคอีสานครบจบทุกภาคกันเลยค่ะ ถ้าอยากซื้อสินค้า OTOP จากชุมชน ก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ เพราะที่นี่รวมสินค้าทั่วประเทศ นอกจากเราจะได้สินค้าแล้ว ก็ยังได้ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในชุมชนอีกด้วยนะคะ ทุกครั้งที่อยากเที่ยวแบบวิถีชุมชน ก็คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปทราเวล ดอท เน็ต แค่คลิกคุณก็จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินสุดฟินกันไปเลยจ้า